بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้ว ผมได้คุยกับพี่น้องว่า ไอ้ความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวนั้นคือ ประตูเตาบะห์เนี่ย อัลลอฮ์ได้เปิดเอาไว้ ถ้าจะใช้ระยะการเดินทางเนี่ย ความกว้างของประตูเนี่ยนะครับสี่สิบปีด้วยกัน นะเดินทางถึงจะถึงอีกธรณีประตูหนึ่งที่อยู่ข้างโน้น ลายุกลักฮัตตาตัตรุอัสซัมซุมินมักรบิฮา จะไม่ถูกปิด จนกว่าดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนทิศทาง ดวงอาทิตย์ไปขึ้นทางทิศตะวันตก ไปตกทางทิศตะวันขึ้น ไม่รับการเตาบะห์การกลับตัวของบ่าวทุกคนคนกาเฟรจะรับอิสลามก็ถูกปิดแล้ว นะ พี่น้อง วัลลอฮุยะบะซุตุยะดะฮูอัลลอฮ์นั้น ได้แผ่มือของพระองค์บิลไลลิในตอนกลางคืน ลิยาตูบะมาซีอันนะฮาร์เพื่อจะรับการเตาบะห์ ของคนชั่วที่ทำชั่วไว้ตอนกลางวัน วายาบะซุตุยะดะฮู บินนะฮาร์ ลิยาตูบะมาซีอัลไลและได้แผ่มือของพระองค์ในตอนกลางวันเพื่อจะรับการกลับเนื้อกลับตัวของคนชั่วที่ได้ทำไปเมื่อคืนนี้ พี่น้องครับ ฟังแล้วเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไร หะดีษต้นนี้มุสลิมรายงานในโซฮีฮ์กิตาบุตเตาบะห์หะดีษรอกอมหมายเลขสามสิบเอ็ด ฉะนั้น รูวิยาอันอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ถูกรายงานโดย ท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่า ก็ละอานัสบอกว่า ซามิอะตุ รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ฉันได้ยินท่านรอซูลกล่าวว่า รอซูลกล่าวว่าไงกอลัลลอฮุตะอาลารอซูลกล่าวว่าอัลลอฮ์บอกว่ายับนะอาดัม โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย อินนะกะมาดะเอาตานีวะรอยาตานีกอฟัรตุละกะอะลามากานะมิงกะวะลาอุบาลี แท้จริง ท่านนั้น ตราบใดที่ท่านได้วิงวอนต่อฉัน ในขณะที่ทำผิดแต่ขอกับอัลลอฮ์และหวังต่อฉัน ฉันจะอภัยโทษให้กับท่านไม่ว่าท่านนั้นจะมีบาปแค่ไหนก็ช่างฉันไม่แคร์เลยแต่ต้องขอต่อฉันและก็หวังต่อฉันนะ พี่น้อง คำพูดที่เป็นหะดีษกุดซีเนี่ยน่าคิดไหม ทุกวันนี้ คนขอกับตะเกียคนขอกับกูโบเยอะไหม พี่น้องครับ ต่อให้คุณทำผิดไปยังไงก็ช่างตราบใดที่ไปปรับทุกข์กับตะเกียปรับทุกข์กับกูโบปรับทุกข์กับสิ่งนู้นสิ่งนี้อัลลอฮ์ไม่รับพิจารณา ยับนะอาดัมโอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย เราบาลกัตซุนูบุกะ อินานัสสมา ถ้าบาปของท่านเนี่ยนะ เต็มท้องฟ้าหมดเลย ซุมมัสตักฟัรตานี หลังจากนั้น ท่านน่ะ ขออภัยโทษต่อฉัน บาปตั้งแต่พื้นดินจดถึงฟ้า แต่ ท่านขออภัยโทษต่อฉัน กอฟัรตุละกะวะลาอุบาลีฉันก็อภัยโทษให้กับท่านและไม่แคร์เลย พี่น้อง อันนี้ ใช้เฟียลุลมาดี ไม่ใช่จะอภัย ซุมมัสตักฟัรตานีหลังจากบาปของท่านจากพื้นดินจดผืนฟ้า ท่านขออภัยโทษต่อฉันฉันก็ให้อภัยท่านและฉันไม่แคร์เลยไม่ใช่จะให้อภัยนะ ฉันอภัยให้กับท่านและฉันไม่แคร์เลย ว่าท่านจะทำบาปมาขนาดไหนก็ตาม ยับนาอาดัม โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย อินนะกะ เรา อาตัยตานีบิกรอบิลอัรดิคอตอยา ซุมมาละกอยตานี ลาตุสริกบิไซอา ลาอาตัยตุกะบิกรอบิฮามักฟิรอฮูอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร พี่น้องครับ โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย แท้จริงท่านนั้น ถ้าท่านเนี่ยนะมาหาฉัน ด้วยกับ ความผิดเต็มพื้นดิน หลังจากนั้น ท่านก็มาพบฉัน โดยที่ท่านไม่ได้สร้างภาคีต่อสักสิ่งเดียวเลยมุ่งตรงมาหาฉันตรงๆละอาตัยตุกะบิกุรอบิฮามักฟิรตันฉันก็จะมาหาท่านด้วยกับการอภัยโทษเต็มท้องฟ้าเต็มพื้นแผ่นดินหมด พี่น้อง ได้ข้อคิดอะไรบ้าง กับเรื่องราวที่ผมได้เล่าให้พี่น้องฟัง ในหัวใจเนี่ย ยังมี อากุโบ ยังมีโต๊ะตะเกีย ยังมีโต๊ะก่อไร่ ยังมีโต๊ะคูแอเกาะยาวยังมีศาลของอาดัมกับฮาวาอยู่ไหม ยังมีตะกรุดอยู่ไหมในตัวของท่าน ถ้าท่านไม่ขจัดให้มันหมดไปอย่างสิ้นเชิง อัลลอฮ์ไม่ให้อภัยโดยเด็ดขาดจากหะดีษกุดซีที่นบีบอกอัลลอฮ์ได้กล่าว ฉะนั้นพี่น้องครับ มนุษย์ด้วยกัน ในอาคิเราะห์ใครช่วยใคร ผมจะให้ข้อคิดกับพี่น้องนะ คนเนี่ยเป็นอาจารย์ สอนเราอย่างอาเลม เขาตายไปเนี่ย เราจะไปขอกับอาจารย์หรือจะขอให้อาจารย์ได้รอดพ้นต่ออาซาบถ้าเขาถูกบาลาลงโทษในกุโบร์ พี่น้องนึกออกไหม เป็นอาจารย์เป็นอาเลมใหญ่เลยว่ะใหญ่ ระดับโอ้โห โลกดุนยาต้องยอมรับแต่เป็นคนอาเลมเหมือนเราเนี่ย เขาสอนเราไว้ และเขาก็ตายไปเนี่ย หน้าที่ของคนเป็นเนี่ยต้องไปขอกับคนตายหรือว่าคนเป็นขอให้คนตายที่ถูกอาซาบให้พ้นอาซาบ สมองเนี่ย เลอเลิศกว่าอะไรทั้งหมดไหมในดุนยา ฮะพี่น้อง สมองเราเนี่ย พิเศษสุดๆเลยใช่ไหม พิเศษสุดๆยอมรับและทำไมไปโง่ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ล่ะ ใครช่วยใคร วะละกัดยิตุมูนาฟูรอดา แน่นอนเหลือเกิน พวกท่านทั้งหลายกลับมาหาเรา มาโดยลำพัง กามาคอลักนากุมอาวะละมะเราะห์ เหมือนกับที่เราได้สร้างเจ้ามาครั้งแรก วะตะรักตุม มาควันนากุมวะรออะซุฮูริกุม พวกท่านทั้งหลายทิ้งไว้เบื้องหลังหมดเลยไอ้สิ่งที่อัลลอฮ์ได้เคยให้เจ้าดูแลทรัพย์สมบัติเงินทองที่ดินไร่นาอพาร์ตเมนต์ไม่รู้กี่ร้อยห้องพันห้อง เคยเก็บค่าเช่าเองไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้ที่ดินให้เขาเช่า นะครับสวนเสริญไร่นาเยอะแยะ แต่วันนี้นะ เอามาด้วยหรือเปล่าล่ะ ไอ้สิ่งที่เป็นของอัลลอฮ์และให้ให้ท่านดูแลน่ะพาติดตัวมาด้วยไหม เคยบริจาคไหม เคยจ่ายซะกาตไหม ทั้งเป็นทรัพย์และเป็นที่ดินที่เขาเช่าทำนา นี่คือสิ่งที่ ผู้ศรัทธาทุกคน จะต้องรับรู้และก็จะต้องตระหนักพี่น้องครับ ฉะนั้น ฟะอาลันอินซานุ พี่น้องครับ สำหรับ มนุษย์เราเนี่ย มะฮมาอัสรฟะ อาลานัฟซิฮิ ไม่ว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างเสเพขนาดไหนก็ตาม วะมะมาตามาดาฟีมาซียติร็อบบิฮิ หรือเขาจะยืดเวลาในการเนรคุณต่อพระผู้เป็นเจ้ามากี่สิบปีก็ช่าง วะมะมาตอละซะมานุมะซียติฮิ ไม่ว่าการเวลาในการเนรคุณต่ออัลเลาะห์นั้น มันจะยาวสักเท่าไหร่ก็ตาม อายะลัม การที่เขาจะต้องรู้ว่า อันนะละฮูร็อบบันการีมา ว่าแท้ที่จริงพระเจ้าของท่านนั้นเป็นผู้ที่ใจบุญเป็นผู้ที่เมตตาเป็นผู้ที่สงสารและใกล้ในการที่จะตอบรับการวิงวอนของผู้ที่วิงวอนครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.